น่ากินมากเลยเด้งดับดับ <laughs> ไข่ตุ๋นเด้งเด้งจ้าเบิ่งเพื่อนน่ะ รูปหล่อยิ้มหน่อย คนทำกับข้าวยิ้มหน่อยค่ะ มาจ้าปิดเลย นี่มากินข้าวตำบักฮุง คืดอยากไหมก็ต้องแซ่บไอ้กระเทียมผักกาดหินกำลังออกดอกจ้ะสลัด มะเขือ อันนี้ยอดบะละเอาไม่กินดิบ พี่ดองเคยกินยอดบะละดิบบ่จ้ะแซ่บๆ ต้มหอย นวดน่ากินมากเลยเด้งดับดับ <laughs> ไข่ตุ๋นเด้งเด้งจ้าเบิ่งเพื่อนน่ะ รูปหล่อยิ้มหน่อย คนทำกับข้าวยิ้มหน่อยค่ะ ย่างผักเลย <laughs>
พอยัง
เบิ้งไว้หน่อยๆหัวเอาไปยิ้ม นี่จ้ามาเด้อกินข้าวน้ำกันแซ่บๆบาทที่นี่ลุยเลยจ้าตำบักฮุง โอ้ย ฟังเสียงโหลดขนาดพันได้ยินยังกรอบ ยั่วยั่ว จิ้มก่อนพี่น้องซิมก่อน จิ้มจิ้ม ดูนะ ยั่วยั่วเลย โอ้ย ฟังเสียงโหลดขนาดพันได้ยินยังกรอบ แบบ นี่ของเด็กหน่อยไข่ตุ๋นฝีมือฝีมือยั่วยั่ว จิ้มก่อนพี่น้องซิมก่อน จิ้มจิ้ม ดูนะ ยั่วยั่วเลย ไป ฝีมือ จีโบทจ้า คนเก่ง น่าอร่อยมากเลยไข่ตุ๋นเด้งเด้งมึงก็ละพี่น้องร้านขอยเฮ็ดกับข้าว ส้มตำยั่วๆ อืม แซ่บ มาผักกาด ยั่วยั่ว จิ้มก่อนพี่น้องซิมก่อน จิ้มจิ้ม ดูนะ ยั่วยั่วเลย อ่อนๆ แบบ นี่ของเด็กหน่อยไข่ตุ๋นฝีมือฝีมือ แซ่บ มาผักกาด
ทำแต่คลิปแปลกๆให้ครบเลย
กินข้าว ได้แล้วจ้าส้มตำมาเด้อเฮามากินข้าวนำกันจ้า ตำบักฮุงมีปูดองเด้อนี่เด้อเหีย ได้แล้วจ้าส้มตำมาเด้อเฮามากินข้าวนำกันจ้า ตำบักฮุงมีปูดองเด้อนี่เด้อเหีย มะเขือ มาจ้าปิดเลย นี่มากินข้าว ตำบักฮุง คืดอยากไหมก็ต้องแซ่บ ทะจับให้นะ
ทำไมว่า
โอ้ย ฟังเสียงโหลดขนาดพันได้ยินยังกรอบ ไป ฝีมือ จีโบทจ้า คนเก่งน่าอร่อยมากเลยไข่ตุ๋นเด้งๆมึงก็ละพี่น้องหลานขอเฮ็ดกับข้าว อืม ใบกระเทียม ต้มหอย นวด ทะจับให้นะ
ทำไมว่า
โอ้ย ฟังเสียงโหลดขนาดพันได้ยินยังกรอบ ใส่ปูดองใส่ประกอบ แซ่บๆตอนแรกนี่ล่ะ ต้มหอยจ้าต้มหอยยั่วๆใส่ปูดองใส่ประกอบ แซ่บๆตอนแรกนี่ล่ะ ต้มหอยจ้าต้มหอยยั่วๆไป ฝีมือ จีโบทจ้า คนเก่งน่าอร่อยมากเลยไข่ตุ๋นเด้งๆมึงก็ละพี่น้องหลานขอเฮ็ดกับข้าวเต็มจุลือพี่น้องเอ้ย หมอหอย อืม ใบกระเทียม ใส่ปูดองใส่ประกอบ แซ่บๆตอนแรกนี่ล่ะ ต้มหอยจ้าต้มหอยยั่วๆ แซ่บ มาผักกาด เอาไปยิ้ม นี่จ้ามาเด้อกินข้าวน้ำกันแซ่บๆบาดที่นี่ลุยเลยจ้า ตำบักฮุง ใส่ปูดองใส่ประกอบ แซ่บๆตอนแรกนี่ล่ะ ต้มหอยจ้าต้มหอยนี่ยั่วๆมะเขือ มะเขือ อืม ใบกระเทียม
没有。
ได้แล้วจ้าส้มตำมาเด้อห้ามากินข้าวน้ำกันจ้า ตำบักฮุงมีปูดองเด้อนี่เด้อเหี่ยน่ากินมากเลยเด้งดับดับ <laughs> ไข่ตุ๋นเด้งเด้งจ้า เบิ่งเพื่อนน่ะ รูปหล่อยิ้มหน่อย คนทำกับข้าวยิ้มหน่อยค่ะ ยังคักเลย <laughs> เบิ่งไว้หน่อยๆหัว
ดอมจะคิดแปลกๆนะให้ซบ
กินข้าว กับผักในสวนเฮาเนาะ มีผักกาดจ้านี่มีมะเขือ มะเขือผักกาด ยังคักเลย <laughs> เบิ่งไว้หน่อยๆหัว พระจับให้นะ
ทำไมก็
ยังคักเลย <laughs> เบิ่งไว้หน่อยๆหัวยั่วยั่ว จิ้มก่อนพี่น้องซิมก่อน จิ้มจิ้ม ดูนะ ยั่วยั่วเลย
ดอมจะคิดแปลกๆนะให้ซบ
กินข้าว เอาไปยิ้ม นี่จ้ามาเด้อกินข้าวน้ำกันแซ่บๆบาดที่นี่ลุยเลยจ้าตำบักฮุงเอาไปยิ้ม นี่จ้ามาเด้อกินข้าวน้ำกันแซ่บๆบาดที่นี่ลุยเลยจ้าตำบักฮุงเอาไปยิ้ม นี่จ้ามาเด้อกินข้าวน้ำกันแซ่บๆบาดที่นี่ลุยเลยจ้าตำ บักฮุงแบบ นี่ของเด็กหน่อยไข่ตุ๋นฝีมือ ฝีมือ อืม ใบกระเทียม โอ้ย ฟังเสียงโหลดขนาดพันได้ยินยังกรอบ อืม ครับจ้ะ มาผักกาด ไป ฝีมือ จีโบทจ้า คนเก่ง น่าอร่อยมากเลย ไข่ตุ๋นเด้งๆมึงก็ละพี่น้องหลานขอยเฮ็ดกับข้าว อ่อนๆ อืม ใบกระเทียม